ถึงแม้ว่าสตีฟ จ็อบส์จะได้เสียชีวิตและตายจากโลกนี้ไปแล้ว แต่มันก็มีสิ่งหนึ่งที่ยังไม่ตาย นั่นก็คือนวัตกรรมใหม่ๆที่เขาได้สร้างขึ้น ข้อมูลองค์ความรู้รวมไปถึงแรงบันดาลใจนะครับ จนทำให้เขามีชื่อเสียง และเป็นที่รู้จักนะครับ และจดจำจนถึงทุกวันนี้ คลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงสรุป หก เทคนิคการพูดบนเวทีของสตีฟ จ็อบส์นะครับ ซึ่งหลายๆคนรู้จักเขาดีเนี่ย เขาเป็นอดีตประธานบริหารของ Apple ที่มีผลิตภัณฑ์นะครับ นั่นก็คือ iPhone ต้องบอกว่าหลายๆคนชื่นชอบ หลายๆคนเป็นแฟนคลับเป็น เอฟ ซี นะออกผลิตภัณฑ์ตัวไหนต้องบอกว่าขายดีเป็นเทน้ำเทท่า เราเห็นที่เป็นข่าวนะครับ แต่ละช็อปมีการต่อแถวนี่ยาวเหยียดเนาะ คือต้องบอกว่าติ่งของ Apple นี่หนาแน่นอย่างมากนะ และก่อนที่จะมีการวางขายสินค้า ในขณะที่สตีฟ จ็อบส์ยังมีชีวิตอยู่เนาะ เขาคนนี้แหละครับ คือคนที่ present เป็นคนที่นำเสนอสินค้าของเขานะ สินค้าของเขามันคืออะไร มันดียังไงนะ และในทุกๆครั้งนะครับ เวลาที่เขานำเสนอนะ มันดูเป็นธรรมชาติอย่างมาก และที่สำคัญเขาไม่ดูสคริปต์เลยนะ หลายคนอาจจะคิด หลายคนอาจจะเข้าใจว่าการที่ใครสักคนไม่ดูสคริปต์เวลา present งานเนาะ มันต้องเทพมากๆ มันต้องมีพรสวรรค์จริงๆ ถึงจะทำได้นะ แต่ซึ่งจริงๆแล้วนะครับ เทคนิคการนำเสนอของสตีฟ จ็อบส์นะ มันคือการฝึกฝนซ้ำๆ ทำนับครั้งไม่ถ้วน ขอย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ มันคือการฝึกฝนซ้ำๆ ทำนับครั้งไม่ถ้วน ก่อนที่เขาจะขึ้นเวที เวลาที่เรานะครับดูความสำเร็จของใครหลายๆคน รวมไปถึงการพูดบนเวทีของสตีฟ จ็อบส์อาจจะดูเหมือนง่ายเนาะ แต่ก่อนที่จ็อบส์นะครับจะขึ้นพูดอยู่บนเวทีเนี่ย เขาต้องเตรียมตัวมาอย่างดี ทำการบ้านมาอย่างดีมากนะ คลิปนี้นะครับ ก็อยากจะมาเล่าให้กับเพื่อนๆฟังว่าจ็อบส์นะครับ มีเทคนิคในการ present มีเทคนิคในการนำเสนอยังไง เพื่อให้เพื่อนๆทุกคนได้นำไปปรับใช้นะ รวมถึงตัวผมเองก็ได้นำไปใช้เช่นเดียวกัน และเรื่องที่ผมจะมาเล่านี้นะครับ มันก็เป็นส่วนหนึ่งของหนังสือ Creative Selection นะครับ ที่เขียนโดย คีโคเซนดา ซึ่งเขาเองเคยทำงานกับสตีฟ จ็อบส์นะครับ มาถึง สิบห้า ปี ผมเองก็ได้นำเทคนิคต่างๆนะครับของจ็อบส์นำมาปรับใช้กับตัวเอง ทำให้เราเกิดความเชื่อมั่นเกิดความมั่นใจนะ ซึ่งนะครับเราก็มองภาพจากคนเก่งๆ คนประสบความสำเร็จ เขานำไปใช้แล้วทำให้นะครับการพูดอยู่บนเวทีนะมันสวยงามมันสง่างาม ดังนั้นนะครับสิ่งที่เราได้นำไปปรับใช้เนี่ยมันจะส่งผลต่อความเชื่อมั่นกับตัวเองอย่างมาก ว่าแล้วเรามาดูกันเลยนะครับว่าเทคนิคต่างๆที่สตีฟ จ็อบส์นำมาใช้ในการ present ในการนำเสนอมีอะไรบ้าง เรามาดูเทคนิคที่หนึ่งนะครับเวลาที่สตีฟ จ็อบส์ present นั่นก็คือเวลาที่เขาจะ present เขาบอกว่ารีบซ้อมตั้งแต่เนิ่นๆ หลายคนนะครับที่เป็นนักนำเสนอหรือว่าเป็นวิทยากรย่อมรู้ดีนะฮะ ว่าการเตรียมตัวเนี่ยมันสำคัญอย่างมาก ซึ่งนะครับมันก็จะส่งผลต่อความเชื่อมั่นและความมั่นใจเนี่ยเวลาที่เราจะต้องพูดให้คนฟังสำหรับสตีฟ จ็อบส์แล้วนะครับเวลาที่เขาซ้อมเนี่ย เขาจะซ้อมเสมือนจริงเนี่ย ก่อนที่จะถึงวันจริงนะครับ สามถึงสี่ สัปดาห์เนี่ยต้องบอกว่าเกือบเดือนจริงๆเนาะเพราะการเตรียมตัวมาดีเนี่ยมันมีชัยไปกว่าครึ่งอยู่แล้วเนี่ยเมื่อเรานะครับมีความพร้อมในด้านสภาพจิตใจร่างกายจิตใต้สำนึกของเราก็จะรับรู้ถึง ความพร้อมของตัวเราเองเนี่ย มันก็จะส่งผลต่อภาษากายไม่ว่าจะเป็นความประหม่าด้วยและที่สำคัญนะครับการส่งพลังถึงคนฟังมันคือผลลัพธ์ที่เกิดจากการเตรียมตัวทั้งนั้นถ้าเมื่อไหร่นะครับเราเตรียมตัวมาไม่ค่อยดีมันก็จะมีคำถามอยู่ในหัวอยู่ในตัวเราเนี่ยฉันนะครับเตรียมตัวมาไม่ค่อยดีไม่มีความพร้อมข้อมูลไม่ครบถ้วนเนี่ยนี่ก็จะถึงวันจริงแล้วตายตายทำยังไงดีเนี่ยคือมันปั่นป่วนไปหมดพอถึงวันที่เราจะ present จริงๆคนฟังเขาย่อมรู้ดีนะครับว่าคุณนะครับเตรียมตัวมาดีแค่ไหนและสิ่งเหล่านี้นะครับอาจจะทำให้ขาดความเชื่อมั่นกับคนฟังรวมไปถึงผลิตภัณฑ์ของเราที่นำเสนอด้วยสำหรับสตีฟ จ็อบส์นะครับเวลาที่เขา present หรือว่านำเสนอเนี่ยจะไม่เหมือนใครในสไลด์แต่ละหน้าของเขาเนี่ยจะไม่มี bullet point เหมือนการ present อื่นๆดูเหมือนเรียบง่ายนะแต่ความเรียบง่ายแบบนี้นะครับไม่มี bullet point ไม่มีหัวข้อย่อยนะจะต้องเตรียมตัวมามากพอสมควรนอกจากสตีฟ จ็อบส์แล้วนะครับเมื่อเราอยากให้การ present ของเราเป็นที่สนใจสำหรับคนฟังแล้วเราก็อย่าไปดูสไลด์มากอย่าไปอ่านสไลด์เยอะเผลอๆมองแต่สไลด์นานจนเกินไปพอหันหน้ามาอีกทีเนี่ยคนฟังหายทำยังไงดีเราก็ต้องทำการบ้านมาเยอะๆนะครับในทางกลับกันนะครับถ้าคนฟังอ่านแต่ชีตดูแต่เอกสารที่เราให้ไปแสดงว่าการพูดในครั้งนั้นอาจจะขาดความสนใจกับคนฟังในส่วนตัวของผมนะครับขอเล่าเป็นประสบการณ์เวลาที่ผมได้ไปพูดไปบรรยายผมจะไม่แจกเอกสารถ้าแจกเอกสารบางทีความสนใจมันจะไปอยู่ที่ชีตที่เราให้แต่ผมจะให้เขาจดการที่เขาจดในสิ่งที่เขาไม่เข้าใจมันจะทำให้เขาเข้าใจมากขึ้นหรือเขาจะจดหรือเป็นไฮไลท์ในสิ่งที่เขาต้องการทบทวนจริงๆและที่สำคัญนะครับเราก็อยากให้คนฟังสนใจคนพูดถ้าเขาอยากได้เรื่องเอกสารเราค่อยส่งไปทีหลังก็ได้หรือถ้าเป็นการพูดการบรรยายแบบหนึ่งชั่วโมงชั่วโมงครึ่งเป็นแบบ mini talk ที่ผมเคยไปบรรยายนะครับในหัวข้อพลังความคิดพิชิตความสุขในเนื้อหานะครับผมก็จะให้ความรู้บวกความฮาในการเล่าเรื่องแต่ก็มีหลายคนถามว่าทำไมเราจำได้จริงๆผมจำไม่ได้ครับแต่เกิดจากความเข้าใจของเรานะเรามีการออกแบบโครงเรื่องให้จำได้ง่ายแต่ก่อนผมเองก็ไม่เข้าใจนะครับผมก็สงสัยเหมือนกันทำไม อาจารย์ดังๆ อย่างอาจารย์เชนจตุพล ชมภูนิชหรือว่านักพูดเก่งๆ ที่อยู่ในเมืองไทยทำไมนะครับ พูดเป็นชั่วโมงได้ทั้งๆที่ไม่มีสไลด์เลยนะพอเราเข้าใจนะถึงกับอ๋อเลยนะมันต้องทำการบ้านเยอะๆทำซ้ำๆคิดง่ายๆนะครับเหมือนพระเทศทำไมพระเทศได้เป็นชั่วโมงสองชั่วโมงก็ยังจำได้ แต่กว่าจะจำได้นะครับก็ต้องเกิดจากการทำซ้ำๆเพราะฉะนั้นนะครับการ present แบบสตีฟ จ็อบส์มันก็เหมือนเป็นการโชว์คิดง่ายๆให้เราเข้าใจมากขึ้นเหมือนการแสดงละครเวทีมันก็คือการโชว์นะก่อนที่เขาจะโชว์นะก็ต้องมีการเตรียมตัวมีการซักซ้อมทำการบ้านมาเป็นอย่างดีนะเช่นเดียวกันนะครับกับการ present การนำเสนอ ถ้าเราอยากให้การนำเสนอของตัวเองเป็นที่จดจำกับผู้คน อย่าลืมนะครับรีบซ้อมเนิ่นๆเหมือนสตีฟ จ็อบส์เทคนิคที่สองจ็อบจะเก็บรายละเอียดไม่ว่าจะเป็นการพูดน้ำเสียงภาษากาย การนำเสนอนะครับนอกจากข้อมูลที่จ็อบได้พูดออกไปนะเขายังให้ความสำคัญเกี่ยวกับรายละเอียดต่างๆไม่ว่าจะเป็นน้ำเสียงสีหน้าท่าทางการเดินเนี่ยทุกสิ่งเหล่านี้นะครับล้วนเป็นองค์ประกอบที่สำคัญอย่างมากอะถ้าทุกอย่างเหมาะสมสมดุลการ present ก็จะสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะภาษากายถ้าเรายืนพูดนะครับหรือจ็อบยืนพูดเหมือนหุ่นขยับปากอย่างเดียวนะก็คงขาดอรรถรสเนาะเหมือนเวลาที่เรากินข้าวนะกินแต่ข้าวเปล่าแต่ไม่มีกับมันก็คงจะจืดชืดดูไม่น่ากินนะฉะนั้นภาษากายนะครับต้องออกให้เหมาะสมถ้ามากไปเดี๋ยวจะดูรำคาญตาท่านน้อยไปก็จะดูไม่น่าสนใจนะแต่ก็ให้มันพอดี ในการฝึกของจ็อบนะครับเขาก็จะลงรายละเอียดแม้กระทั่งน้ำเสียง ถ้าน้ำเสียงไม่ดีน้ำเสียงยังไม่มีน้ำหนักพอนะเขาก็จะซ้อมไปเรื่อยๆจนกว่านะครับมันจะออกมาดูเป็นธรรมชาติมากที่สุดอย่างน้ำเสียงไม่หนักแน่นน้ำเสียงไม่ทรงพลังน้ำเสียงไม่มีพลังนะมันก็ฟังแล้วนะครับเหมือนไม่มีความมั่นใจในผลิตภัณฑ์ของตัวเองแล้วจะให้คนอื่นเชื่อได้อย่างไรนะภาษากายการเดินก็เช่นเดียวกันเราไม่ได้เดินมั่วเนาะทุกการเดินจะมีความหมายมีการวางแผนมาแล้วนะจะต้องเดินไปตรงไหนเมื่อถึงข้อมูลนั้นเพื่อให้เหมาะสมกับสิ่งที่เราพูดการนำข้อมูลมาปรับใช้เช่นเดียวกันเมื่อเรามีโอกาสในการนำเสนอผลงานของตัวเองอย่าลืมนะครับเก็บข้อมูลทุกรายละเอียดอย่าคิดว่านะครับข้อมูลของเรามันเจ๋งแล้วมันดีแล้วเนี่ยแต่ถ้าขาดการนำเสนอที่น่าสนใจเมื่อไหร่นะลืมใช้ภาษากายหรือว่าน้ำเสียงการนำเสนอผลงานของเรานะครับอาจจะไม่ได้รับการจดจำนะครับสำหรับคนดูเหมือนเดลคาร์เนกีพูดนะการเอาเรื่องราวที่ดีที่สุดมาพูดยังไม่สู้คนพูดได้ดีจนเรื่องราวน่าฟังที่สุดก็หมายความว่าถ้าข้อมูลดีแต่การนำเสนอไม่ดีก็จะทำให้คนฟังรู้สึกไม่สนใจแต่ถ้ามีการนำเสนอที่ดีข้อมูลเหมาะสมคนก็สนใจเมื่อเขาสนใจเขาก็จะได้ข้อมูลที่เราพูดไปเอง เหมือนเวลาที่เรากินก๋วยเตี๋ยว ถ้าก๋วยเตี๋ยวสองชามชามแรกเสิร์ฟธรรมดา ส่วนชามที่สองเสิร์ฟแบบร้องเล่นเต้นรำมีลีลาท่าทางนะครับ ที่เกิดความสนใจกับลูกค้า ถึงก๋วยเตี๋ยวชามนั้นจะไปถึงลูกค้าช้าก็ตาม แต่ผมก็เชื่อว่าลูกค้ารอได้ ลูกค้าก็อยากจะดูลูกค้าก็สนใจในการเสิร์ฟของถ้วยที่สองถ้าเปรียบเสมือนการนำเสนอการพูดการสื่อสารเช่นเดียวกัน ของเหมือนกันข้อมูลเดียวกัน แต่ต่างกันที่คนพูดคนนำเสนอ เหมือนกับก๋วยเตี๋ยวสองชามนั้นแหละครับ เพราะฉะนั้นนะครับการเก็บทุกรายละเอียดนอกจากข้อมูลที่เราเตรียมตัวมาแล้ว ก็อย่าลืมใช้ภาษากาย น้ำเสียงการเดิน เมื่อทุกอย่างลงตัวและเหมาะสม คุณก็จะกลายเป็นคนที่ present อยู่ในหัวใจคนฟังเหมือนสตีฟ จ็อบส์ข้อที่สามนะครับคลิปนี้ผมจะแบ่งเป็นสอง อี พี อี พี ละสามหัวข้อ เนื่องจากไม่อยากให้แต่ละคลิปใช้เวลามากจนเกินไป ข้อที่สามนะครับการพูดออกมาดังๆ เหมือนอยู่ในสถานการณ์จริง เวลาที่สตีฟ จ็อบส์ซ้อมเนี่ยเขาจะจินตนาการว่าเขากำลังพูดต่อหน้าผู้คนจำนวนเป็นพันคนนะคือการจินตนาการเนี่ยสำคัญมาก การจินตนาการจะช่วยให้เราสร้างภาพในหัว ให้เรารู้สึกเหมือนพูดอยู่กับคนเป็นพันจริงๆเนี่ย แล้วใส่อารมณ์ความรู้สึกลงไปเนี่ยเหมือนอยู่ในสถานการณ์จริงทุกอย่างเนี่ยแล้วในวันที่เราขึ้นเวทีจริงเนี่ยมันจะทำให้เราพูดออกมาได้ดี ขออธิบายเพิ่มเติมนะครับในเรื่องของพลังจินตนาการ มันจะช่วยพาเราไปถึงจุดหมายปลายทาง ในวันที่เรามีเป้าหมายเนาะทุกสิ่งทุกอย่างมันจะดูว่างเปล่าไปหมด ไปพูดให้ใครไปเล่าให้ใครฟังเนี่ยเขาก็หาว่าเราเพ้อเจ้อนะเพราะมันจับต้องไม่ได้นะ แต่การที่เราจินตนาการคนที่เขาประสบความสำเร็จเขาจะรู้ถึงศักยภาพของพลังการจินตนาการ มันจะช่วยให้เรานะครับทำสิ่งนั้นได้สำเร็จ อย่างนักพูดนักสร้างแรงบันดาลใจนะครับ หรือว่านักพัฒนาศักยภาพคน เวลาที่เขา motivate ผู้เข้าร่วมอบรมนะเขาจะให้จินตนาการ จินตนาการว่าเราอยากจะเป็นใคร อยากจะเห็นชีวิตในวันข้างหน้าเป็นแบบไหน แล้วให้เราลอกแบบความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นท่าทางภาษากาย เหมือนว่าเราเป็นคนนั้น แต่ฟังแล้วมันก็ดูเหมือนบ้าๆบอๆเหมือนกันนะแต่มันเป็นจิตวิทยานะครับที่หลายๆคนก็ทำสำเร็จ คือความสำเร็จของคนเรานะครับเกิดขึ้นสองครั้งเสมอ ครั้งแรกเกิดขึ้นในความคิดในจินตนาการนะครั้งที่สองเกิดขึ้นจริง พลังของจินตนาการมันมีพลังแค่ไหน เราเคยลองนึกเล่นๆไหมครับ ว่าเราอยากมีบ้าน อยากมีรถ อยากมีชีวิตที่ดี อยากถูกหวย โอ้ย แค่คิดนะครับ ชีวิตมันก็มีความสุขมันก็ happy แล้ว และผมก็คิดว่านะครับทุกคนเคยคิด แค่คิดเล่นๆนะครับ มันก็มีความสุขทำให้เรามีพลังมีไฟในการทำงานเพื่อเป้าหมาย นี่คือพลังของการจินตนาการ เรากลับมาเรื่องของสตีฟ จ็อบส์นะครับที่เขาจินตนาการว่ามีคนเป็นพันคนมานั่งฟังเขาพูด แต่ซึ่งจริงๆแล้วนะครับก็มีคนประมาณหลักร้อยนะครับมานั่งฟังในห้องเล็กๆนั้น การคิดว่านะครับมีคนมานั่งฟังเป็นพันคน พอถึงเวลาจริงมีคนมานั่งฟังหลักร้อย มันยิ่งทำให้เรารู้สึกผ่อนคลาย เหมือนเราเคยผ่านเวทีเป็นพันมาแล้ว และมันจะช่วยลดความกังวลของเราลงได้ แล้วการ present ในวันนั้นมันจะทำให้เราทำออกมาได้ดี และเวลาที่สตีฟ จ๊อบส์ซ้อมนะครับ เขาจะพูดออกมาดังๆด้วย การพูดออกมาดังๆไม่ใช่การตะโกนนะ แต่มันคือเสียงที่เปล่งออกมามันจะมีพลังอย่างมาก การซ้อมก่อนที่เราจะ present ก็เช่นเดียวกัน ถ้าวันซ้อมเราทำเต็มที่เรามีร้อยใส่ร้อย แล้ววันจริงมันก็ไม่ได้ต่างอะไรจากที่เราซ้อมนะแต่ถ้าเราซ้อมในระดับ ห้าสิบ แล้วนะเชื่อครับ วันจริงนะครับ เราก็ทำได้ไม่ต่างจากวันที่เราซ้อมนั่นแหละ เพราะฉะนั้นนะครับ ผมเองก็เชื่อว่าเพื่อนๆ อยากให้การนำเสนอของตัวเองออกมาสมบูรณ์แบบมากที่สุดเหมือนสตีฟ จ๊อบส์นั่นก็คือการที่เราจะต้องสร้างสถานการณ์ทุกอย่างให้เหมือนจริง คือการซ้อม มันไม่มีอะไรสำเร็จได้ในครั้งเดียวโดยปราศจากการซ้อมหรอกครับ แม้แต่นักกีฬากว่าที่เขาจะเก่งได้นะเขาก็ต้องซ้อมมากแค่ไหน ฉะนั้นนะครับ การที่เราซ้อมแบบไหน เราก็จะได้แบบนั้น ขอให้เรานะครับ พูดออกมาดังๆ ซ้อมเหมือนสถานการณ์จริง เช่นเดียวกับสตีฟ จ๊อบส์ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม หรือเพื่อนๆสามารถติดตามในช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube TikTok Instagram หรือเพื่อนๆนะครับอยากจะให้พูดในหัวข้อไหน สามารถแสดงความคิดเห็นหรือคอมเมนต์ใต้คลิปได้ แล้วผมจะหาข้อมูลมาเล่าให้เพื่อนๆฟัง แล้วพบกันใหม่ ผมอุทิศวิราศีหรือบอล Entertainment สวัสดีครับ